ไปหาแหนงหน่อไม้ก่อนจ้ะ
พี่น้องลิ้นนี่มา
ใจมันบายได้มาน่ะแขวแหลมแขวแหลมสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิง
น้องทับมัน น้องล้มทับมัน
ตายเลยเนาะ
มันมาใกล้
สุกกะบ่เอาออกเนาะ
ไปห้องแก้มนะลูก ห้องแก้มแน่
อืมหอมแก้มลานลานกับไม่หอม
เฮ้ย อุ้ย น่ายดิ
ทำเมื่อกิน
มึงน่ะจะมานอนที่บ่คือสิเมื่อนอนบ้าน
นอนพี่
ฮะ บ่ เมื่อบ่คือจะนอน
เอาสูตรงามมาให้ยายแปรพี่น้อง อ่ะยายเครื่องมาแต่เมืองนอกบ่ได้ยาย แม่ตู้เพิ่น ให้เอามาหายพี่มาพื้เบิ่งพี่ มาพี่ซะก่อน เสื้อไหมอีกเขาเบิ่งดูนี่ สุดสินอีกนี่แล้วก็ของปอเถาสุดหนึ่ง มีทั้งผ้าแพร่มีทั้งสินส่งนี่พอดีปอเถาแล้วนี่พอดีเป๊ะๆแล้วนี่ พอดีได้ส่งใหม่
อันนะ อัน บ่ เพิ่นอันนะบ่ เพิ่นนุ่งมึงแหละ
บ่แล้วพอเฒ่าพอท่านหนุ่งออกมาพิจารก่อนเล่ากับบ่หนุ่งแล้ว
มาม่าบอกว่ามาออกมา
เออแกะให้น้องกินน้ำแน่แกะให้น้องกินน้ำมัม แบ่งกันกินลูก ใจยายแปรชบบังเสือสุดท้ายยายเงิงได้สีแดงพอดียายเงิงตัวนี้มันอยากขัดพี่น้อง ยายแปรน่าจะพอดี
อื่นสิไปหาหน่อไม้เด้อ
อืม
ขึ้นเทิง
หาละลายหน่อยเด้อ
อืมจะเอามาแกงสู่กันกิน
อืม
แกงได้แต่ว่าหมูหักมาก
ได้สิเป็นยัง
ครับ
เฮาก็คืออยากอยู่ได้แกงหน่อไม้แกงซุ่มยามเที่ยงนี่ค่ะก็ยัง เบิ่งดูฮะ
ยายก่อนยาย
เออยางน้ำก้นน้องหั้นแหล้ว
ครับโทษค่ะเนาะ
หันมาดู อ่าเห็นบ่ เขากับยายแปรแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
คันใช้ชบพะโตยังเปื้อนอยู่พี่น้อง สินนะยังบ่ทันยิบสินนะ สินนะเป็นสินอันเนี้ยก็ส้นเผาทั้งส้นเผาที่มีผ้าแพร่ผ้าแพร่ตัวนี้
เข้ามาไม่ได้หรอกเออขึ้นมาได้
เอาสินนะคันอยากนุ่งแหละเขาเมื่อแทกแล้วก็ยิบไปโลดขายมักซาลี่แล้วจะเอาเงินไปให้เพิ่นก็ได้ <coughs>
มันก็จะได้เล่นในน้องแค่นี่
บ่ได้เล่นแนวมันนะนี่
แล้วมายิบขาง
บ่บ่เล่นก็ได้จบสำนี้ก็ได้ พอเป็นแพร่ต่ำ
แค่ต่ำมันก็ใส่เนาะ
แพร่ต่ำ เป็นสินต่ำยาย
มันครบมาเลย
ปัดให้น้องนะแม่หมูแดงไผ่เต็มตีนน้องนะ เบิ่งดู ของสามีเจ้านี่
เร็วๆเอาหน่อย เอ้ยตั้งหลกกู
สินอันนี้อันเด่นนะโอ้ พืชสกโตดูยาย อืมหันเด่นะไปยิบแล้วก็เบี่ยงแพร่ โอ้คือเลยนะยายเขากับเจ้าเลย
อืม จำจีนเจ้าเผา กินไหนกินคนเดียว
กินน้ำกันลูกกินน้ำกัน มามามาเอายังปอกไข่มึงเมียนอีกกี่แน่เพชรละพ่อปอกไข่ คืออะไรยาย เบี่ยงแพร่เข้าไปอีกป่านี่เบิ้งเบิ้งอย่าเพิ่งจับอยู่ให้ดู
อาพี่จ้า
ยิบไว้เมื่อใส่ เบิ้งสิลองเบี่ยงแพร่ให้นี่
งามเนาะ เอ้ย
ป้าโถยายแปรอันนี้มาดูยาย
กินเลยกินได้
ปุ้ยงาม นางแบบผู้ได้นี่ยายแปรนี่ธรรมดาได้พี่น้องนี่คือคือ
ป้าโทษให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้
อีเอ้ย
ให้แข็งแรงไปเมื่อหนา
สาธ
ร่ำรวยร่ำรุวย
อืมกิน
บานี้เบิ่งของผัวดูบานี้
เอาไปให้พระราชเด้อพนา
ส่งนะเป๊ะๆโลดแหละ <coughs> เบิ่งหมุดครบน้องเด้อลูก บ่น้องนางบ่มีหมุดบ่
เฮ้ยหมดแดงหมดแดง
เอาออกแม่
มานั่งลูก นั่งอ่ะลงมาลงมาอืม
ให้ยังยังก็ได้เบิดชุดบ่
แบบเดียวกันนี่แหละยายเงิ่งน่ะเสือกับแบบเดียวกับของเจ้าต่างแต่สี แล้วก็สินเสือสินกับผ้าแพรก็อันเดียวกัน สีเดียวกันอีก
นั่น
นะพี่เนาะ
น้ำ โอ้ย แก่บริอันรสดีบริถือมาม่ากันยังว่าเข้ม
ตกใต้ทางอื่นเนาะคนนี่
อีดึงถิ่มในมักสลีหน่วยนี่ นี่หน่วยน้อยๆนี่ ฮักเอาแน่จับต้นมันเด้อก่อนจะฮักนะ
จับไปด้วย
อืม
มึงไปนำน้องแม่มึง
อ้าวบัดนี้พื้อเบิ่งของผัวบัดผัวก็มีผ้าแพรคือกันเพิ่นแต่งให้เป็นสูตร
มานำน้องหมู อะไรที่บ้าน
ของเฮาน่ะได้สีขาว เสือนะ ใส่ลงใส่บาตร <coughs>
ป้าโตค่ะลีเนาะ
เออแพ้คักได้ยายแปร ตะกี้ว่าใจเบาใจเอาตัวนี้แหล้วพี่น้องผัดบ่พอดี ไปใส่ไปเห็ดร่อนจอดอยู่ มันน้อยเด้ก็เลยเปลี่ยนเอาตัวนั้น
ไม่นอนเผางัวอยู่หกเหงาขามหก
เจ้านะ
มาบาดได้ <laughs> โอ้โหสาดหัวแตกวุ่น มึงสิว่ามาจากเถื่อบ่ มาบาดได้แตกวุ่น
ส่งโผน ส่งกระส่งแพร่อันนี้อีกคน แอลสามสิบพอดีเป๊ะผัวจะเลยยายแปรเอ้ย ไปหนุ่งไปหนุ่งแป้นหันไปหนี พอดีบ่จ้าวะ แอลสามสิบ
กันลื่นกันลื่นหน่อยหนึ่ง
พอดีพอดี บ่ลื่นเด้อ
แล้วเท่าเก่าเลย
สักเก้าสามสิบแล้วนี่ พอดีแล้วนี่
ส่งมาเยอะเนาะ
อืม แล้วก็ได้ผ้าแพร่พร้อมบัดนี้นะเป็นชุด อันนี้นะคือสูตรเทียนเพิ่นใส่กองบุญนั่นเด้พี่น้องแล้วก็ บูชาเพิ่นให้ บูชาเอานั่นเด้พี่น้อง จะมี
แค่ก็ได้ค่ะ
เออผ้าแพร่ผ้าแพร่กับสีเดียวกันห้องอีพ่อกับสีเดียวกันแพร่ลงวัดนี่นะแพร่ผู้ชาย ยามลงวัดลงว่า ในยังกินแรง
อีแกงเขียนหน่อยหนึ่ง
ไปหาในใจ
ไปไปขวดนะ
เขียดน้อยบ่
อืมเขียนหน่อยตาม
อืม ขวดในน้องนี่
เออในอันบอล
มีเฉย ไม่ใช่อะนะ
นี่
อีแม่ก็ได้ของเครื่องของน้อยหนึ่งเกียรติไส้ ลงมาหาในหวยค่ะผู้เดียวเพิ่น เออยายแปะอุ้ยอุ้ยจับลำลามอยู่ เออ อืมขวดในหันติในน้องหันติ
ในอันเด้นะบทคุ้มบทงูเนี่ยมันป่าเพื่อน
อืมนั่งกวดอยู่หาเบิดมือ
บ่นะไปปวดวังหนึ่ง
เอาเด็กหน่อยม่อนเดี๋ยวมานำแล้วใครแน่ได้ถ่ายคลิป อ๋อไอเมียน
เห็นแล้วมันถักสิเนาะ
มันทับได้ไหมเท้า
อายุอีร้อยบ่ให้
เบิ่ง พี่เก้อยู่ไส พี่เก้อยู่ไส ชะอ้อนพักมักซาลี่เด้โอ้ย คันไปน้ำบ่พ่อเนี่ยก็ตายแล้ว บ่พ่อก็แม่นกระเทินแล้วบ่พ่อก็แม่นได้หาบมาใส่แล้ว แก่ใส่พุ้ยแล้วบ่พ่อก็ดิ บ่พ่อก็แม่นได้แก่ใส่พุ้ยโอ้ยเน่นี่ เดี๋ยวแป ดอกมันเริ่มตายแล้วนี่ สิได้แล้วสิได้แล้ว สิได้แล้วยายแป มีแห้งเด้คันต้นนี้ได้กับไข่ดอกพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ได้ก็ให้มันเลือดแต่ม้วนนะเนาะยายแป อันแม่บักดำลงไปพอบักดำลงไปเบิ่งแล้วปลาน่ะ มีอยู่
น้ำเสีย กูจะพูดใจดี มันจะพูดใจดี เรื่องน้อยนะ น้องมึงเนาะ ฮัลโหล ลงจะกีตาร์
เออล้มแล้วก็เจ็บ
กีตาร์
เออล้มแล้วก็เจ็บให้น้องกินน้ำหน่อยเด้อฮะเด้อ
เออ บ่ได้เปื่อนน้อยดึงก็ เปื่อนมาได้แล้ว
ไหม่วนนี่พี่น้อง ไหม่วนนี่สิพอเก็บเลย <laughs> ดีใจ ดีใจมันสิได้เก็บแหละนี่แหละนี่ จูบพักหวดนี่แห้งแล้วก็เก็บเลยนี่ อย่าลืมหูกขี้ไข่เด้อฮะเด้อขี้ไข่เปื่อยออกแล้วฮะเด้อบริบัติให้แหละก็ให้มันเกลี้ยงตลอดไปแน่ อย่าอย่าเกลี้ยงแต่พ่วงกูเห็ดให้ลาย ขี้ข้านหูกให้ได้หูกให้อยู่เรื่อยๆอยู่
นะ หมักหมูแดง
เบิดบักอี้แล้วก็บักหม่ำ เอาไปเอามาเราได้เห็ดในกูแนวฮอดหูกขี้ไข่บาทนี่
มามึงรู้ได้ยังอะมัม มาบักอี อืมหลังมาแขน มึงน้องเด้อ หลังแขน
ผักมันใหญ่ๆพี่น้อง ดูดิ ผักมักสลีนี่ อีเอ้ยอี มาเด็ดมึงดูนี่ต้นนี้นี่มาจีบมึงดูนี่ มันมียังนี่ อยากถามว่าไพ่มาขอดยังไหวนี่นะบ่ นั่นนั่นนั่น
ห บ่
เห็นมัน
ไปเอาน้องก็ไม่พี่มก
ไม่รู้นี่ผักมันนี่อุ้ยพี่น้องเอ้ย นี่มาดึงออกไหนต้นนี้นี่ โอ้ยดึงให้หน่อยนี่ จับต้นมาไว้หน่อยเด้อ มาในพักนี่พี่น้อง
โอ้ยยุกีเด้ ไปเร็วไปเร็วนั่น
แก้มึงดูลูก พักใหญ่อะไรพี่น้อง
ไปเร็วไปเลยหลัดเด้อหลัดเด้อนะ
ยอมหับว่าพักใหญ่
ที่ลงหน้าเลย
ใหญ่แบบใหญ่อะไรพี่น้องเลย
นอนจึเจาะ
เดืออะไรอีก
นอนเจาะ โอ้ยหากันนิดน้อยนะ
บ่ได้อันนี้มันบ่เป็นใน
เอาบอไปกิน
ลองดูนี่พี่น้อง ใหญ่อะไร ใหญ่แบบซุปเปอร์ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้นะ ไผซื้อก็แม่นบ่ผิดหวังมันพักใหญ่แห้ง ใหญ่ใหญ่
ปักมามันฮักมันกระโพดเลยช่วยยังกูเกลือเก็บเอาในหันน่ะ
เก็บแล้วก็เก็บ พอแกะแล้วแหละพี่น้อง
ตอนนี้นะ เห็นที่บ้าน
ไผ่แกงนะ แกงจะกันเห็นยังเดียวนี่ เบิดแล้วหนึ่งแล้วแนวหนึ่งได้ ผักสีกูดูกิเดอยู่นะพี่น้อง
เอาบอก อย่าเอาหินลงนะ